อุ้ย
เข้าท่าของเพิ่นตัวพี่น้อง เต็มแท้แล้วถัง้ยายเกตบาน
โอ ย เต็ม
หมานเด้อพี่น้องมองสอนบ่มีแต่ว่าหมานมื้อนี้หาสอนน้ำเกาะปุ้ยคือถือคักแต่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดียามเช้าๆครับ ทักทายกันเสาร์วันที่สิบหกพี่น้อง สิบหกเมษายนปีหกหก พาพี่พาน้องเลาะ อ่างเลาะเขื่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้หาอยู่หากิน หาสอนแมงตับเต่าแมงดาคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศริมอ่างมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ แต่ตอนนี้น้ำในอ่างเริ่มแห้งคักเด้อพี่น้อง เริ่มห้ามองสอนยากแล้ว อ่ะเดินทางกับยายเกดคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะมาสอนน้ำกันเด้อจ้ามื้อนี้
รุ่นน้ำกันพี่น้องสิได้สิมานบ่หมองสอนก็หายากแล้วพี่น้อง
ไปทูนะ
ถือกอยู่บ่ยายเกด
น้ำบกจากเนาะ
อืมบ่ได้มาหลายมื้อ กลับมารอบนี้น้ำแห้งเบิดพี่น้อง
แต่ว่ากระถือกูได้หรอพ่อใหญ่เหลี่ยม
เอาถือกอยู่เนาะ
ปูน
เอาถือกอยู่พี่น้อง
ปูน ปูน มึงที่เราปูน
อุ้ยถือกอยู่ถือกอยู่
น้ำมันคือ
อืม
<laughs> จนมันมีหมองสีสอนมากหวัดนี่โอ้ย
แมงตับเต่าบ่มีหมองอยู่พี่น้องบ้านนี่
หาทางขามก้อนนั่นอยู่ดอกเนาะ เพื่อขามได้
อืม นะออกไปก็มี
เฮ้ย ปูนมีหลายอยู่ได
หอยถือกหลายอยู่ตัวนี้
ถือกยังว่าน้ำมันขอนนี่นี่
รอเก็บเห็ดก็บ่ได้เก็บง่ายดอกพี่น้อง
<laughs> มีแตลม
เมื่อ เมื่อคืนก็เทิงฟ้าเทิงลมแต่ว่าบ่มีฝน แต่บางพื้นที่ก็ตกหนักเด้อพี่น้องเมื่อคืนนี่ในเขตอำเภอบุญทลิกนี่ล่ะ แต่แถบป่าแถบบ้านคนส่องป่านี่บ่มีฝน
โอ้หลายอยู่ตัวนั้นนี่
อืมถือกหลายอยู่
ปูน
เอ๋อก็สิได้สิมันอยู่ดอกพี่น้องแมงตับเต่า
ปูนโอ้ยยังหลายอยู่ตัวนี้
ช่วง โอ้ยังอยู่ตัวน่ะ นั่นเด้เออ ช่วงนี้รักๆก็สิกินแมงนี่ล่ะพี่น้อง
<laughs> แม่งกินนู่นแม่งตั้งเตาบ่
แมงกินนู่นแมงตับเต่านี่ล่ะ
<laughs>
อ่ะดูน้ำกันพี่น้องมานี่ คือบ่ยะเกต
พอได้อยู่ได
ถือกอยู่เนาะ
ถือถือ
เอามองสอนมีบ่หลายพี่น้องยังไข่อยู่ถือกดีอยู่
ถือดีอยู่เด้มันตัวบ่ใหญ่
อืมสร้างมันว่าแต่ได้ปนก็เอา พอกันบรรยากาศครึมๆอีกเด้อพี่น้องมื้อนี้แสงก็อาจสิบ่ปานใด ครึมซื่อๆดอกพี่น้องครึมบ่ตกดอก
อุ้ยตัวนี้
เฮ้ย
ใส่ไหม
ตัวแม่
เนี่ยมาหัวหดมาเป็นแม่ตักเต่า
มันบ่ติงเนาะ
เออ นั่นใช่ล่ะ
นั่นเด้
นู่นโอ้ถือคักอยู่ตัวนี้
มันหักขีอันนี้หลายเนาะ
แมน
พวกหญ้าเน่านี่ล่ะพี่น้อง
เบิด
เอาน้ำหน่อยๆพี่น้อง หน่อยคักแห้งน้ำนี่
โอ้
หยังล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้า
รับก็ได้
ท่านอยู่บ่
ท่านท่านท่าน
โอ้ เอาหมันแมงดาแต่เช้าแต่มื้อนี้
โอ้ยแหกมันเลยเด้อพี่น้อง
ตับเต่าสิถือดีเนาะ
จ้า เอาได้แล้วได้แล้วแม่หมัน
หมันแมงดาแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้
อุ้ยน้ำมันเขอะ
อืม
เกือบตักบ่ถือ เปล่าแห้ง
แต่แมงตับเต่านี่หลายเด้อพี่น้องคุณ
เกิดว่าหลายแมงตับเต่านี่ โอ้ย
มันหักขี่กระเตอะหญ้าเน่าเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยมื้อนี้หมันตะเสาแห้ง
เอ้าคืออยู่มื้อนี้มันแมงดาแต่เช้า
สิได้หลายอยู่ดอก
อืม ไหนล่ะ
พี่เด้อุ้ยยังว่าอันมันเขอแห้งมันบ่ติงเลยแมงตับเต่ามึงเนี่ย
เออ
พุ่น โอ้ยใส่ พุ้ย
หลายอยู่ตัวละ
หลายแล้วเนาะพี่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 น้อง
นั่น อุ้ยแมนเบิดตัวน่ะ
แม่นเบิด
มันบ่คือวังหันพี่น้อง
หญ้ามันอันนี้เนาะ
หญ้ามันเน่า
หญ้ามันกระบกแน่ เอา พี่ให้มันมันบ่อยากไปเลย
เอาก็สิพอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง แต่อีกสี่ห้ามื้อคือสิสอนบ่ได้เนาะบ่มีหม้องสอน
บ่บ่ได้เลย
นะหันมาแน่เลยพี่น้องนะ แมงดากำลังมันไปตัวหนึ่ง
แต่คือ
เอาสอนแบบใหม่เด้อพี่น้องมานี่ น้ำมันหน่อย
โอ้ยถือก็คนนี้เนี่ย
เออน้ำหน่อยถ้าเฮาลากสวิงถอยหลังบ่ทันมัน เออ
นี่ เดี๋ยวต้องได้อีกนี่
สอนคือสอนกุ้งในบ้าน ถือดีบ่
ถือดีถือดี แม่
โอ้ยถือ
ตับเต่า ถือแล้วเนาะพุ่น
ถืออยู่ถืออยู่
เต้าที่มือสิไป
อากาศก็ครึมเขาครึมเขาพี่น้องเลย
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
อืม
บ่แดดอยู่มันหังเอาเนาะ
อืมบ่แดดแต่ว่าเอาแต่ว่าคืมแห้งได้มื้อนี้
มีสิทธิ์โลกเว้นบ่จัก
อืม
พูน สอนแบบใหม่
ตอนแบบนี้ทันมันเด้
แม่
มันน้ำบ่หลายพี่น้องถ้าไปเข้าไปยำถอยหลังบ่ทันมัน
พูน หอยเชอรี่หน่อยหลายแห้ง
เอ้าก็สิพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง พอกันตามฝนมา
หาแตะฝนบ่
อืม นั่น ฝนมาสิได้จับเอืองอยู่ รอแล้วรอเหล่าอยู่จับเอืองก็ได้ น้ำมันบกวิดหญ้าพี่น้อง มันก็เตาสิมักอยู่ตามหญ้าป่อง แต่ที่นั้นน้ำเริ่มแห้ง เริ่มหาหมองสอนยาก แต่ว่าก็ยังพอได้อยู่นะยายเกด
พอได้อยู่จ้า
เอ้าถืออยู่ตัวละ
ถือแล้วเนาะ
อ่าน
บิ๊ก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  แต่น้ำเขอแห้งเนาะ
น้ำเกลือแห้ง
น้ำบกอีกจ้ะ
แน่ทิมบ่ถือก็มี
แม่นบ่
อืมนี่
โอ้ โอ้ยพี่พี่พี่เห็นมัน แต่ว่าใส่บ่ใหญ่เนาะ
อืม น้ำมันหน่อยเด้
อืมมันลงไปใส่บน
ตัวใหญ่มันที่ลงไปเลิก น่ะแป๊บเดียวก็ได้หลายเลยเด้อล่ะพี่น้อง
ได้แล้วได้ปนแล้วเด้
พูด อืมได้ปนแล้ว แต่เป็นใส่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเป็นใส่หน่อยเพราะว่าน้ำมันมีหน่อย เดินทางนำกันสามสี่คนพี่น้องมื้อนี้ ลูกหลานรวมเดินทางมื้อนี้ ทั้งใหญ่
นี่แล้ว
โอ้หอยโซลี
แม่ตับเต่าบ่ถือถือหอยเชอรี่
นี่มาลองตีนพ่นตัวนี้ หยังโซลี
หอยเชอรี่ หาหน่วยก่อยอิ่มเด้นี่
เสียงฝ่าบ่ยายเกต
เสียงฝ่าอู้ยพอยี่เดียม
เขาบ่
คึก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 
เอามาหลุนน้ำกันรอหาสอนตามตีนพ่นพี่น้องมานี่
เอาตามที่พวกนี้แล้วมัน
เออ
หลุนนั่นดาหลุนนั่นดา
นี่กับเต่านี้บ่ท่านพ่อห้องพ่อไห้ ถือว่าล่ะ
คักคัก
อุ้ยขาของเพิ่นอยู่พี่น้องคุณ
คักกะเนาะมีตัวใหญ่ๆอยู่
อู้รอตีนพ่นตัวใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะโอ้ย
ปูนเศร้าถิ่มก็มี
ไปนำ
น่ะ
โอ้ย
โอ้
อุ้ยพี่น้อง
มันไข่กว่าวังหันอยู่
ให้อ่างนี่เด้อตัวใหญ่แห้ง
วังหันมันใส่หน่อยแห้ง
โอ้ย
น่าย้อนเสียมน้ำ
น้ำเคิมใส่หน่อยเนาะ
อืม เอารอยำตีนพ่นไปเรื่อยเฮา
แมน อ้อมโพดแล้วมันนี่
อืม
บ่ได้สอนเด้อสอนอ้อมโพด <laughs> โอ้ยบ่หอยจุโอ้เนา พี่พี่เห็นบ่พี่ นั่น
นั่น
โอ้ยใส่ใหญ่ตัวละ
ป้าก็ห้องอยู่บึมบึมจักห้องอยู่ไสพี่น้องเอ้ย
มันอยู่น้ำตีนพ่นพญาเยี่ยมเอ้ย
ขึ้นคักบ่
โอ้ยว่ามันคักแล้ว
เอ้าที่มาน้ำตีนโพนนี่ละบัดนี้
เฮ้ย
เอ้าถืออยู่พี่น้อง
ถือกันเนาะมึงเด้อ
หลายอยู่ตัวนั้น
ง่าย
ถือหลายอยู่ถือหลายอยู่
ข่อยบ่ทันได้ปาก เดี๋ยวเหลือเหนียวก่อน
อุ้ยถือหลายของเพิ่นตัวนี้หยาบหยาบเลยพู
น
แล้วพ่อเพิ่นทั้งสอนทั้งห้อง เอาเขาท่าอยู่พี่น้องเขาท่าอยู่
ปูน ว่ายยังวะ คนหมานน้อยเอฟซีพี่น้องทั้งหลาย <laughs> ปูน
นั่นขยันมากกับพ่อได้กินอยู่เด้อพี่น้องแมงตับเต่า ก็เสียสลับซับเปลี่ยนจังซี่ล่ะพี่น้องมื้ออื่นก็ลุ้นน้ำกันต่อว่าสิหาอยู่หากินแนวใด
น้ำเบิ่งฝนเนาะ
ตามเมืองฝนไปจากมื้ออื่น ฝ่าห้องบึมๆเทิงเขา เถื่อฝนตกเนาะ
แม่นจ้ะ
พูนตัวหนึ่งขามอันทั้งไปเลยพูน
ไป โอ้ เก่งเว้ยแม่ง
นะหลายอยู่ตัวพี่น้อง
หลายเหรอเนาะ
เอ้าพอได้กินอยู่ดอกคือ
พูน นี่ตัวใหญ่ๆนี่อันอ้อมโพดนี่
นั่นตัวนึง
นั่น เร็วเถอะเด้เพิ่น เบิดแล้ว
อ้าวเบิด นั่นเด้ตัวหนึ่งโมแม่นบ่
บ่
โอ้ใบหยา พุ่นโพ่นหนึ่งยายเกดถ้าไปใด
โอ้ไปแล้วไป
มันมันสิย่างไปใดบ่
ได้ได้
เป็นตามีได้โพ่นนะ
แล้วเอาอ้อมนี่
ตามเนินล่ะพี่น้องนะ บ่เลิกเนาะ เอ้าตามไปหอดก่อน ยาวเลยเนาะ ถึกบ่
หาอยู่เด้อมา
เลาะตามเกาะยังวะ
แม่น
เลาะตามเกาะตามโพน
เขาท่าเขาท่าม
อืมันบ่มีหม่องอยู่มันหาอยู่น้ำตีนโพนพี่น้อง
อุ้ย
ถึกบ่
ถึงแล้วเนาะ
นาน
มีแต่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ซ้ำให้กว่าสอนตื่น
ๆแม่น
สอนตื่นตัวน้อย
อุ้ยใส่ อ่างก่อน
อุ้ย
ปูน
นั่นเอาไปมาบ่มีหม่องสอนกับสิมันคือเก่าอยู่เด้อพี่น้อง กันเลาะเอาน้ำตีนโพนเอา
นั่นอุ้ยใส่เนาะ
น่ะที่เครื่องทั้งยายเกดล่ะ
เชิงอะเนาะ โอ้สอนดีๆ
อืม เอาสอนซอยกันก่อนพี่น้องออกจากไอ้โพ่นนี่ก็ไปโพ่นนั่นนอนนั่น
แม่น
หาสอนตามเกาะไป
หากินน้ำโพดยังไงพญาเหลี่ยม
เขาท่าอยู่เขาท่าอยู่
<laughs> อ้อมโพดอยู่นี่แล้วเนาะ เอาเอาเอามันมัน
หากินน้ำตีนโพดนี่ละ เอาถือกูเด้อพี่น้องขึ้นมา ถืออยู่ขึ้นมา
เอาหลุดหลุดมาขึ้นถือความ
เอา เป็นอย่างไรถือบ่
ถือคือเพิ่นวายตัวละพี่น้อง
นั่น
ปูนปุ้ยใส่
พูด
ใส่แม่
ใส่ไงดีเนาะ โอ้เขาท่าแห้ง้ไตไอ้รอตีนโพดนี่
ปุ ย
พูด
รอได้บ่ทุกโพนแค่อยู่เนาะ
อืม อย่างแต่พ่นได้เลิกติ้มสิไปบ่ได้
<laughs> บ่ขันขามฟังทั้งนั้นได้เนาะ
อืม
อุ้ยใส่พี่น้อง บ่ตัวหน่อยเด้ออุ้ย
รอ รอสอนตามเกาะถ้ามีเรือเนาะ
อืม แม่น
ขี่สอนตามเกาะคุณตัวนึงแม่นบ่บ่แม่น
ใช่ โอ้ย
<laughs> ทีมนั้นอยู่เกาะนั่นถือบ่ ถืออยู่บ่ <laughs> เอาใหญ่เกาะอีกก่อนพี่น้อง มันสิยำได้บ่พอข้าวเด้อพี่น้องมันก็แตกเบิด จังได๋เกาะนี่คือบ่
คืออยู่เด้ มันต้องส่วนบ่ทันเนี่ยนั่นนั่นนั่น
อุ้ยถือของเพิ่นอยู่ตัวนี้
น่ะ
ลากหน่อยเดียวนึง
ที่สาม มันส่วนบ่ทัน
เอา สอง
ใส่ไงอยู่เด้หนึ่ง
อืม แต่ละก้อนนี่ก็สิยำได้บ่โดนพี่น้อง
แม่น
สอนซ้ำซ้ำซ้ำแล้วมันก็สิบ่ถือ
นะอุ้ยสี่บนต้นนี่
นั่นเด้ เออ
เอาไหมเอาไหม
เอาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งคิดว่าสอนบ่ได้ดอกพี่น้อง พอน้ำไอ้สิเหลือแต่ว่างมานี่ มองสอนมองไอ้เดินที่เป็นหญ้านี่ สิบกไปเบิดแล้วพี่น้อง จังได๋ก่อนนี่
โอ้ยขึ้นแล้วเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเนี่ยเห็น
เขาทาบ่
ว้าย
โอ้ยเขาทาคือเก่าตัวนี้
มาธรรม ธรรมดาบันไดแล้วพ่อใหญ่เหลี่ยม
อุ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ
โอน โอน
โอ้โหเขาทาเนาะ
เขาทาแล้วเนาะ
ใครกว่ามองตื่นๆวังหัน
แม่นจ้ะ
พวกเขาสอนที่แหลกตื่นๆมันโตหน่อย
อุ้ยพ่อหลุนอยู่ได้มันถือบ่หลายก็ได้เนาะ
เออ ถือบ่หลายกว่าเป็นหยังมันโตใหญ่
อืม มันหลายแต่ตัวแม่เนาะมาเลิกๆนั่น
อืมหลายแต่โตแม่มันเลิกมันมักอยู่น้ำเลิกโตแม่นั่น
หมด
ฮะหมดพี่น้อง หมดเป็นหยังตอนนี้มันสิเครื่องถังเลยเด้อพี่น้องพูด ยัวยัวอยู่พูด เนาะก็ถือว่ามันพอได้กินอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ จังได๋ยาเกตมีอยู่บ่
บ่บ่
บ่มีถอยมา
เห็นสองสามตัวสอนเนาะค่ะ
เอาใหญ่ไปตามเกาะ เกาะนั่นอีกเนาะ
จ้า
เกาะนี่บ่มีหญ้าพี่น้องนี่รอรอฟังโพดนี่มันสิบ่มีหญ้า บ่มีที่หลบของแมงตับเต่า คือบ่อเกาะนี่
จ้า ลองก่อน
ถูกเนาะ
ถือแล้วเนาะ
โอ้โห
ไม่ใช่ตัวแม่ โอ้ย
โอ้ยเพิ่น ว่าสิถืออยู่ถืออยู่ถืออีหลีพี่น้องนะ
โอ้ยกำลังสิยางหนี้ได้พี่น้องเออลบมาถ่ายไหม โอ้ย
กำลังสิย่างเอาสวิงไปอีกก้อนหนึ่ง
เฮ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
อืมเขาทาตามก้อนมันตัวใหญ่พี่น้องคุณ
พูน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 
แมงตับเต่าไอหาสอนตามกอบ่มีตัวหน่อยเด้อพี่น้อง
บ่บ่บ่บางทีเรา จะใส่
ต้นคลิปสอนตื้นๆพี่น้องมันตัวหน่อย นี่หลังๆนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆพุ่น เอาขอทาอยู่พี่น้องท่านจะเกตหลากเร็วแห้ง
เอาไหม อุ้ยมันบ่ได้ที่มันหลายแห้ง
<laughs> ถือขนาดว่า โอ
มั้นขืน
โอ้ถือโพ่นแล้วพี่น้องถือหมองแล้วพุ่น
บอกคนตายไทยพระท่านแล้วพี่น้อง
หลากแล่นเลยที่ทายท่านบ่
โอ้ยมันโผล่ไปดอก
อุ้ยมีแต่ตัว
ขึ้นไปน้ำดำเลยได
อืมมีแต่ไตใหญ่ๆพี่น้อง
มันหนังเอาเบิดเบิดได้เบิดทุกตัว พูน
นั่นโอ้เขาท่าแห้ง
โอ้ ย
นั่นอุ้ย
พูน เออ
ระวังปักมือ
แต่ยังว่ามันขึ้นเป็นดำๆยังว่า
เอ้ย
เตะถากล้องจังไหนเนาะพี่น้อง
<laughs> ลากแล่นเลยเนาะ
ว่ายถากล้องบ่ได้เลยแม่กับเต่า เบิ่งแน่
มันสิไปเร็วพี่น้องแม่งกับเต่าถ้าลากสวิงสาเนี่ยบ่ทันเลย อุ้ยน้อยจะเกตหมานแห้ง
โอ้ ย
ว่าน้ำแห้งว่าสิบ่มีหมองสอนว่ามันสิบ่หมานหมานคือเก่าพี่น้องนั่น หาสอนตามเกาะตามโพน คนหมาน ลูกหลานหมานบ่ทั้งนั้น
สู้ค่ะ
เอาใหญ่ไปอยู่กลางเกาะเป็นหญ้าไปตะถือก็แล้วเนาะ
เออไปตะถือขึ้นมา คืออยู่คืออยู่ คัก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 
คักบ่
โอ้ย
มันเป็นหญ้ามีหมองสนได้อยู่นี่นี่
แม่นแม่น
ระวังตอใหม่เลย
โอ้ย
เขาทาบ่
เขาท่าเขาท่า โอ้ย
เขาทาของเพิ่นตัวพี่น้อง เต็มแท้แล้วทั้งยายเกตบาน
โอ้ ย เต็ม
หมานเด้อพี่น้องมองสอนบ่มีแต่ว่าหมานมื้อนี้หาสอนน้ำเกาะปุ้ยคือถือคักแต่
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่างก่อน
เอ้
ไปถือน้ำเพิ่นแหน่
ย สวดสวดเลยบาน เต้นแซวเลย
เฮ้ ย
เอ้ย
เต็มถัง
เอ้าเต็มถังแท้บาดนี่ ถังแข็งไว้มันสิออกได้แล้วเด้น่ะ
อ่ะ
อืม
โอ้ยพี่เศร้าถิ่มก็มี
ข้าวติ่มก็มีบาดนี่
มันหลาย
เก็บนานเบิดหลาย
โอ้ยพี่น้อง พ่อสอนน้ำกอเนาะ
อุ้ยพ่อสอนอยู่ ใส่กระใหญ่เนาะ
แม่นแต่มิแต่ตัวแม่
เขาท่าเขาท่า ที่แหลกพักกันยำอยู่เลาะฟังมันน้ำหน่อยๆพี่น้องมีแต่ตัวหน่อย
โอ้ย
ๆน่ะเก็บก็ง่ายได้มันตัวใหญ่ เต้นออกก็มียายเกตนะมันสิมันออกจากถังได้บาดนี้
นั่น ใส่โอ้ยมันหลด เอาปิดไว้
เอาลงสอนน้ำกันก่อนพี่น้อง เอาพักกันเฝ้าสอนเด้อพี่น้องบาดนี้ เห็นยังต่อบาดนี้
โอ้ยมองแน่เก็บหอยเก็บข้าวเดียว
เก็บหอยจูบหอยขมพี่น้องมึงเนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ๆพุ่น
สิไปออมใส่ผักขี้เหล็ก
โอ้ อู้หนาเต็มดีเนาะอ้วนดีแห้ง
แม่นจ้า สีนี้จะบอกหอย
อุ้ยใส่ขนาดเนาะ
ใส่เออ นั่นนั่นน้อยหนึ่ง
ตัวอ้วนดีซ้ำ
อ้วนยังว่าพี่
เอางมหอยต่อก่อนพี่น้องบาดนี้ นี่ลูกหนึ่ง หน่วยหนึ่งแน่นอน หนาเต็มดีขนาด
นั่นนั่นนั่นน้อยหนึ่ง
ไหนล่ะ โอ้นี่ งมข้าวเดียวเดี๋ยวบอกหลายแหละตัวน่ะ
แม่นเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอุปกรณ์ไปก่อน
อู้หลายเนาะ หลายมีแต่ตัวอ้วนพี่น้องนะ
อืม นี่พี่อีก เป็นครูเลยพี่
โอเค
อ๋อมีแต่เตาก็ได้แล้วเอาบักหอยบ่นี่
อืม
โอ้
เปลี่ยนอาหารเนี่ย
นี่อีก
แสบคือกันเด้อพี่น้องหอยนี่
ทิ้งแห้งบ่ได้น้ำคุณเนาะ
อืม
โอ้โอ้
หอยไงบ่มีกินหอยเขื่อนเด้อบาดนี่
ใส่ พี่นี่แต่บักหอยพี่
อุ้ยตัวใหญ่เนาะ
อือ
เป็นกองกองอยู่พี่น้องคุณ เอาหน้ากากมาหมุดงุ่มเอาแห้งสิได้หลายได้นี่
โอ้ยเก็บเดียว
นี่
ดุยใส่
ยางแห้งยางแห้งบ่ได้พี่น้องน้ำมันสิขุ่น อุ้ยเอา
เพราะที่ที่เขาสอนมันมีแต่หา
เอากล่องเอาหน้ากากมาหมดเอาคือสิได้หลายแห้งยายเกดเบิ่งแน่
อืมแม่นอยู่
มีแต่ใส่งามๆพี่น้องคุณ หอยจูบหอยขมนี่ล่ะ
โอ้แต่ต่อแต่ต่อ อืมไม่ไงยังวะ
มันอยู่น้ำใหญ่มันอ้วนเนาะ
เออพี่พี่พี่ บิ่งแหงไม่ได้
พอหอยจูบก็เอาพอหอยเชอรี่ก็เอาเด้อพี่น้องบาดนี้ หอยเชอรี่ก็หน่วยใหญ่เด้เนาะ
หอยเชอรี่ก็มี พี่
พี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆนี่ อ่าเต็มหนาอ้วนที่แห้งพี่ ตัวนี้มันหอยเชอรี่พี่น้องปุ้ยหน่วยใหญ่แห้ง พูด เก็บหอยจากข้าวกลับเนาะ นี่เนาะ
นี่เหรอ ยุ่มสามหน่วย
มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องคน
ปื้อ แมนจ้ะ
นี่เป็นคูเลยนี่
พี่หน่วยหนึ่งเอาไม่พี่ก่อน นี่เป็นครูเนาะ
อืม
นั่นอีกหน่วยหนึ่ง
เอ้ยเก็บข้าวเดียวได้ออมแล้วเด้อพี่น้องหอยหอยหลายแห่ง นี่หอยนึง
โอ้
พี่แม่นเบิดพี่ หน่อยเบาเนาะ
อืม
ได้ออมแล้วเนาะ
อ้อมแล้ว
ฮะ ได้ออมแล้วก็เมื่อเฮาบาน หลังจากนี้ก็สิแม่นกลับบ้านเด้อพี่น้อง แนวใดแนวมันก็ถือว่ามันอยู่พี่น้องมื้อนี้ได้ฮอดบักหอยไปออม ส่วนแมงตับเต่าเกือบเต็มถังยายเกต หาอยู่หากินมื้อนี้ก็ถือว่ามันอยู่พี่น้อง อ่ะมาเบิ่งยอดใดยอดมันพี่น้องผลงานการเดินทางของเสาร์วันที่สิบหก เมษายนปีหกหกพี่น้อง เก็บแป๊บเดียวเนาะหอยเนาะ
แม่นจ้ะ
ได้ออมอยู่เด้อพี่น้องนู้มีแต่โตนวล เป็นหอยขมนี่แหละพี่น้อง หอยขมหอยเซอรี่ ส่วนแมงตับเต่ายายเกตอลังการแห่งพี่น้องมื้อนี้เกือบเต็มถัง ทั้งแมงตับเต่าแมงดามันไปตัวหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
มันบักหอยจูบหน่วยหนึ่ง
เอ๊ะ
นะเออ อุ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องยัวๆเลย เกือบเต็มถังบ้านนี้มองสอนบ่ค่อยมีเนาะ
จ้า
มันไปหาโฮมอยู่ตามตีนโพ่นพี่น้องตามเกาะ แต่บริเวณที่เคยสอนเคยมานั่นมันน้ำแห้งเบิดละพี่น้อง อ๋อถือว่าสุดยอดคือเก่าอยู่พี่น้องการหาอยู่หาหากินมื้อนี้ หลังจากนี้ก็สิแม่นเดินทางกลับบ้านละพี่น้องรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องว่าสิหาอยู่หากินแนวใด สำหรับการหาอยู่หากินหาสอนแมงตับเต่าแมงดามื้อนี้ก็หมานอยู่พี่น้องหมานทั้งแมงตับเต่าแมงดาหมานตัวหนึ่ง หอยขมยางแป๊บเดียวพี่น้องนี่ได้ออมอยู่ ฮะสุดยอดพี่น้องมื้อนี้ก็ได้อยู่ได้กิน คอยพอกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้อง เอายายเกต
สวัสดีค่ะ
พักผ่อนเอาแห้งไว้เก็บเห็ดเฮา
ยามใดวะน่ะ
<laughs> รอฝนก็รอแล้วร้อเล่าอยู่
โอ นั่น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 โอ้ย
บางพื้นที่ก็ตกหนักอยู่เด้อพี่น้องฝนเขาเจ้าเก็บเห็ดบดกันแซวอยู่แต่แถบป่าที่คนส่องป่าถนัดนี่ฝนบ่ตกพี่น้อง ก็รอลุ้นกันต่อไปล่ะพี่น้อง เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องสวัสดีครับ